บักหลานอนเบิ่งโทรทัศน์ซั่นบ่ลูก หืม เสียงดีคักแท้ เสียงดีคักแท้ลูก หืม อืม มองแก้มน้องที่เป็น เป็นห้อยน่ะคือว่าน้องเป็นอ่า ผื่นเด้อจ้ะตอนนี้กำลังแห้งเนาะ ถ้าครีมให้มันแห้งก็เลยออกเป็นสีเป็นตะเก็ด แม่เบิ่งแก้มบักหลากันนะลูก อืม ติดา เจ้าคือเสียงดีแท้นอนเบิ่งโทรทัศน์คือเสียงดีแท้ เฮ้อ ฮะ เอ้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับพี่ปานาอาทุกคนครับ อันเนสฝรั่งน้อยอุดรมารายงานตัวครับ จ้า ผมมารายงานตัวครับ แม่แม่ป้าป้า ยายยาย ครับ <laughs> เลี้ยงง่ายแท้ บ่ไห้บ่แอวบ่งอแง อืมหลายย่านแม่เมื่อยบ่ลูกก็เลยบ่แอวบ่ลูกอืม หลาก็เลยเลี้ยงง่ายบ่ลูก อืม <laughs> ติ๊ดติ๊ด อารมณ์ดีแต่เจ้าติ๊ดติ๊ด อีกี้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 บ่ กิ๊ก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  ฮะ น้องนอนเบิ่งโทรทัศน์เด้อจ้ะ นอนเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็ฮ้องนำโทรทัศน์ เฮ้อ อินอินนำเขาซะบ่ บ่บักหลาอินนำเขาซะบ่ ฮะ เดนมูชอน อ่า มันตลกบ่มันม่วนบ่ ติลูกมันม่วนบ่ลูก <laughs> มันม่วนซะบ่
Hallo, pappa. Um, kan jeg komme og hente meg? Um, kose meg. Um, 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 kan jeg, kaninene mine, mine.